วันนี้เราจะมาหัดแปลรูปประโยคที่เป็นรูปปฏิเสธซ้อนปฏิเสธกันครับ พฤหัสหัดแปลภาษาญี่ปุ่น EP ที่ 33 สวัสดีครับ สำหรับนักแปลหลายคนก็คงจะมีปัญหาว่าเวลาที่เจอรูปปฏิเสธซ้อนปฏิเสธ จะแปลอย่างไรดีนะครับ วันนี้พอดีผมมีตัวอย่างหนึ่งจากนิยายเรื่องสดจึงเงียวหรือฆาตกรรมหิมะพระจันทร์ดอกไม้ของอาจารย์ฮิงาชิโนะเคโงะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ ประโยคนี้นะครับก็มาจากฉากหนึ่งในนิยายเรื่องสดจึงเงียวหรือฆาตกรรมหิมะพระจันทร์ดอกไม้ซึ่งเป็นซีรีส์คางะเรื่องแรกเลยนะครับในสมัยที่คางะยังเป็นนักศึกษาอยู่ แล้วก็เรื่องนี้ก็เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในมหาวิทยาลัย ก็มีเพื่อน ในกลุ่มของ คางะนั่นเองนะครับก็คือชื่อโชโกะนะครับเกิดเสียชีวิตขึ้นมาในห้องที่ปิดตาย แล้วก็นะครับเพื่อนๆซึ่งก็คือนามิกะ กับซาโตโกะนะครับซาโตโกะนี่ก็เป็นนางเอกของเรื่องนี้นั่นเองนะครับก็นามิกะกับซาโตโกะก็ปรึกษาถึงความเป็นไปได้ว่าโชโกะเนี่ยนะครับเสียชีวิตเพราะอะไร แล้วก็เลยเกิดนะครับประโยคนี้ขึ้นมาก็คือนะครับซาโตโกะนะครับคิดนะครับว่า考えられないことではないとซาโตโกะは思ったก็คือนามิกะเนี่ยพูดขึ้นมาเรื่องหนึ่ง ก็เลยโชโกะไม่ใช่โชโกะซาโตโกะนะครับก็เลยคิดว่า考えられないことではないซึ่งเป็นรูปปฏิเสธซ้อนปฏิเสธ ในกรณีอย่างนี้เราจะแปลว่าอย่างไรดี นะครับครั้งนี้เนื่องจากไม่มีศัพท์ยากเลยนะครับก็เลยจะขอเข้าสู่ ช่วงการแปลเลย นะครับ考えられないことではないนะครับ ก็คงเริ่มจากเดวาไนไม่ใช่ โคโตะนะครับไม่ใช่สิ่งที่ คิดไม่ได้ ไม่ใช่สิ่งที่คิดไม่ได้ ซาโตโกะคิด เห็นไหมถ้าเราแปลด้วยรูปเหมือน ต้นฉบับเลยนะครับก็คือใช้ปฏิเสธซ้อนปฏิเสธไม่ใช่สิ่งที่คิดไม่ได้ซาโตโกะคิดมันก็แปลได้นะครับแล้วก็มีหลายท่านที่แปลแบบนี้นะครับแต่ว่า หลายตำราเหมือนกันก็บอกว่าภาษาไทยไม่นิยมการปฏิเสธซ้อนปฏิเสธ เพราะฉะนั้นถ้าเราไม่ใช้ปฏิเสธซ้อนปฏิเสธเราก็อาจจะบอกว่า คิดได้ ใช่ไหมไม่ใช่สิ่งที่จะคิดไม่ได้ก็แปลว่าคิดได้ คิดได้ซาโตโกะคิด มันก็ง่ายเกินไปแล้วมันก็ ไม่ค่อยมี นะครับ อรรถรสสักเท่าไหร่ไหมครับ คิด แบบนั้น คิดแบบนั้นก็ได้ ซาโตโกะคิด คิดแบบนั้นก็ได้ซาโตโกะคิด แต่เนื่องจากอันนี้เป็น ไม่ได้อยู่ในเครื่องหมายคำพูด ใช้รูปแบบที่ เป็น ภาษาเขียนอีกหน่อย คิดเช่นนั้นก็ได้ ซาโตโกะคิด คิดเช่นนั้นก็ได้ซาโตโกะคิด ให้ว่า จะคิดเช่นนั้น ไม่ได้ ซาโตโกะคิด อย่างนี้ดูมันมี นะครับสำนวน ที่ดีกว่าแล้วก็ไม่ห้วนจนเกินไป แล้วก็ไม่ได้เป็นการปฏิเสธซ้อนปฏิเสธนะครับ ใช่ว่าจะคิดเช่นนั้นไม่ได้ ก็ กึ่งกึ่งนะครับปฏิเสธซ้อนปฏิเสธแต่เป็นปฏิเสธครั้งเดียวนะครับ คำว่าใช่ว่า น่าจะเอามาใช้ในกรณีนี้ได้ดีเลยทีเดียวนะครับ考えられないことではないとサトコは思ったใช่ว่าจะคิดเช่นนั้นไม่ได้ซาโตโกะคิด ผมพอใจกับการแปลอันนี้นะครับ จริงๆแล้วคำว่าใช่ว่านี่ก็คือมีความหมายเป็นปฏิเสธอยู่ในตัวแต่ว่าไม่ได้เป็นรูปปฏิเสธ เพราะฉะนั้นจึงเหมาะมากที่จะเอามาใช้ในกรณีที่เป็นปฏิเสธซ้อนปฏิเสธที่จะทำให้อ่านแล้วงงนะครับถ้าเราใช้คำว่าใช่ว่ามันก็จะอ่านแล้วงงน้อยลงแล้วก็ยังคงรูปปฏิเสธซ้อนปฏิเสธ เอาไว้ด้วยนะครับแล้วแต่ก็ใช่ว่านะครับใช่ว่าจะใช้รูปนี้จะใช้คำว่าใช่ว่าได้เสมอไปนะครับบังเอิญประโยคนี้ เอามาใช้ได้ ถ้ากรณีที่เป็นประโยคอื่นใช้ได้หรือไม่เราก็ควรจะต้องพิจารณาเป็นกรณีกรณีไปนะครับ ก็อันนี้ก็เป็นคำแปลจากในเรื่องฆาตกรรมหิมะพระจันทร์ดอกไม้ที่ผมแปลให้กับสำนักพิมพ์ไดฟุกุนะครับเลยนะครับถ้าสนใจก็ไป หาซื้อกันได้นะครับยังมีวางจำหน่าย ในร้านหนังสือทั่วไปนะครับ ก็เป็นยังไงบ้างครับการแปล คำปฏิเสธซ้อนปฏิเสธโดยใช้รูป ใช่ว่าซึ่งเป็นรูปปฏิเสธที่เป็นรูป บอกเล่าของภาษาไทยเอามาใช้ ก็ใช่ว่าจะเลวร้ายนะครับ ก็ ถ้าสนใจชอบใจเนื้อหาแบบนี้นะครับก็กด Subscribe กดกระดิ่งให้กับ ช่องพฤหัสหัดแปลภาษาญี่ปุ่นด้วยนะครับ แล้วก็ทุกวันพฤหัส เรามีไลฟ์สดกันนะครับเอาหนังสือมารีวิวแต่ผมไม่แน่ใจว่าวันพฤหัสนี้ จะว่างหรือเปล่านะครับเพราะว่าต้องออกต่างจังหวัดทั้งวันเลยยังไงก็ ถ้าไม่ว่างยังไงจะบอกอีกทีนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ